ทำไมจะต้องเลือกร่มเป็นของชำร่วยในงานต่างๆ เหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ร่มสามารถใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะแดดฝนหนาว คุณลูกค้าจะต้องใช้ร่มเพื่อป้องกันแดด แดดเนี่ยออกทุกวันนะคะ แดดประเทศไทยร้อนมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น UV ด้านในของร่มนี้ช่วยคุณได้ ธนาค้าร่มรวยเราก็ใส่ UV ลงไปด้านในร่มด้วย ร่มพับของเราก็มีลวดลายสีสันสวยงามนะคะ สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ร่มเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นแฟชั่นไปแล้วนะคะ ใครๆก็อยากจะกางร่มที่สีสวยๆ สดใส แปลกตาและอัปเดตใหม่ล่าสุดตลอด ธนาค้าร่มรวยนะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆ เป็นร่มลวดลายที่สวยงามนะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดตลอด UV ด้านในใส่สีดำนะคะเพื่อป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็น 2 เท่าเลยทีเดียว ที่สำคัญคุณภาพแข็งแรงทนทาน เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้ ให้คุณลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อไปแจกเป็นของชำร่วยได้ในทุกเทศกาล ที่สำคัญไปกว่านั้น สามารถสกรีนโลโก้เพื่อโปรโมทห้างร้านต่างๆ เป็นของแจกของแถมของขวัญ และของพรีเมียมได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณสมบัติโดดเด่นและราคาที่จับต้องได้นะคะ ธนาค้าร่มรวยเท่านั้น สามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลา เรามีหน้าร้านที่ชัดเจนมากๆ โทร 0891246230 และ 0824477555 Line แอดสั่งซื้อสินค้าของเรา @t0824477555 นะคะ เปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวัน ร้านเราตั้งอยู่ที่ลาดปลาเค้าระหว่างซอย 46 ถึงซอย 48 ติดถนนใหญ่หาง่าย มีที่จอดรถหน้าร้านสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ 5,000 คัน 10,000 คัน มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันที มีบริการจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศไทย รีบ ๆ เข้ามาสั่งซื้อร่มกันได้เลยนะคะ